สามกลุ่มโจรสลัดพันธมิตรพิชิตไคโด หลังจากจบศึกโอนิกาชิมะแล้ว มีชะตากรรมเป็นยังไงบ้าง อย่างที่รู้กันนะครับ หลังจากที่โค่นไคโดได้นั้น ชะตากรรมของพวกเขาเรียกได้ว่าเข้าขั้นน่าเวทนากันเลยทีเดียวครับ ไอ้สองกลุ่มที่ไปก่อนหน้าก็เรือล่มครับ ส่วนอีกกลุ่มนะครับก็โดนลุมโทรมอยู่ โดยแต่ละกลุ่มนะครับโดนอะไรหรือผ่านอะไรมาบ้างเรามาดูกันครับ กลุ่มแรกนะครับคือโจรสลัดฮาร์ดครับ โดยความซวยของเขาก็คือโดนกลุ่มโจรสลัดหนวดดำดักปล้นโพนิเกฟครับ โดยการยกเอา สิบ กัปตันเรือเนี่ยมาถึง สี่ คนเลยแวนออก้าเบอร์เจสหนวดดำดรคิวครับและสตองเกอร์มาของเขาด้วย เหมือนตอนแรกครับดูทรงว่าจะดูสูสีนะครับรอโชว์เทพไปหลายช็อตเลย แต่สุดท้ายก็นั่นเลยครับ กลุ่มโจรสลัดแตกครับ เรือพังเรือรอดเพียงแค่เปโปกกับรอที่สามารถหนีมาได้ ส่วนคนอื่นนะครับเราไม่รู้ชะตากรรมเลย กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มโจรสลัดห้าวตีนที่สุดในเรื่องวันพีซก็คือกลุ่มโจรสลัดคิดนั่นเองครับ โดยหลังจากจบศึกนะครับกลุ่มโจรสลัดคิดได้เดินทางไปเกาะเอลบัฟครับซึ่งดันมีกลุ่มโจรสลัดผมแดงพำนักอยู่ โดยที่เจ้าตัวของคิดนั่นน่ะได้ทำการห้าวอ้อนตีนครับอาละวาดไปทั่ววางให้กลุ่มโจรสลัดแชงเนี่ยออกมาสู้ แต่มันดูท่าจะเกินขอบเขตไปหน่อยครับจากการที่แชงได้ใช้ฮาคิสังเกตดูอนาคตครับพบว่ามีความเสียหายมากเกินไปครับแชงจึงได้รีบปิดเกมครับเรียกว่าซัดท่าเดียวเนี่ยคิดลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับต้องเรียกว่ารากปะการังสิ โดยทางลูกเรือนะครับได้ทำการยอมแพ้และมอบรถโพนิกิฟให้ครับ ซึ่งไม่จบครับ ฉากสุดท้ายปิดตำนานกลุ่มโจรสลัดคิด ดอรี่โบกี้ได้ทำการโจมตีครับท่าหัวหักคุตุ้มเรือแตกครับลงไปคุยกับปะการังของจริงแล้วครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มหมวกฟางพระเอกของเราครับ เริ่มแรกครับคิดว่าโชคดีที่สุดแล้วแต่ไม่ใช่ครับ ด้วยศัตรูที่จะเห็นเนี่ยคือหนึ่งพลเรือเอกกับเก้าพลเรือโท และมีกองเรือบัตเตอร์คอที่พร้อมโจมตีทุกคนอยู่ คิดว่าหนักแล้วใช่ไหมครับ ยังมีอีกครับห้าผู้เฒ่าครับคือแซตเทิลมาเองครับแถมด้วยกองกำลังเซราฟิมครับมันอะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้ครับถ้าไม่ใช่พระเอกใครก็แย่ครับแบบนี้ครับทุกคนคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ